โอ้โห ไอ้พวกถอยถอยให้มัน
ปล่อยมันเลิกไปบอกให้มันเลิกไป
มึงมานี่เดี๋ยวกูจะฟาดแม่งให้หัวแตกมาดิ
พี่พี่ก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วแหละ เราไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราไปตามทีหลังได้
เจ้าหน้าที่ครับช่วยช่วยดูแลผมด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มันบุกต่อยผมนะฮะ
เราไปแจ้งความสอนอได้เลย
ครับยังไงถ้าเขายังไม่ไปตำรวจ
เขาทำอะไร
ผมให้ลงเอาลง
ทำอะไรเฮ้ยทำไม
ไป
อย่า
ไป
ทำไมอ่ะมึงร้องชอบกีตาร์ร้องเพลงเลย
ไปกูเสีย
เพ่เพ่เพ่พี่กลับบ้านนะดีแล้วพี่บ่าว
มาดูสิมัน
ผมกลับอยู่แล้วดิผมกลับอยู่แล้ว
แล้วพี่มาอยู่ตรงนี้ทำพี่
แล้วผมต้องรอเก็บของก่อนดิ
ปกป้องสถาบันยังไง
ผมอยากกับพี่บ่าวมาอยู่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวเก็บของแล้วจะเลิกแล้ว
เอาเอาเอาพี่ก็เก็บของกลับบ้านไปนี่พี่
ผมจะเลิกอยู่พอแล้ว
ข้างในด้วยน้องบ้านข้างใน
อ่า
ผมเลิกอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง
ไอ้พวกสุด
อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาวันหลังอะพี่อย่าทำแบบนี้
มึงไม่รู้ข้อมูลไอ้เหี้ยอะไรมึงอย่าพูด
พี่ว่าพี่ผมผมบอกพี่บ่าวพี่ต้อง
ไม่
พี่บ่าวกลับลูกกลับบ้านนะดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่น้อง
ทำมาหากินดีแล้วนี่
พี่พี่น้องกกปสก็เพื่อผมรู้เอา
ได้อย่างนี้ผมขึ้นผมขึ้นไปเหยียบได้เดี๋ยวเปล่า
ไปไปไปได้เปล่าได้เปล่าแม่งปกป้องสถาบันทำนิสัยเหี้ยอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมันเหยียบมันเหยียบนั่นเลยเหี้ยมันอยู่อะไรเหยียบได้ไงอะไรอะไรอะไรเขาแค่ยืนเฉย
อะไร
เขาแค่ยืนเฉย
อ๋อ
เขาแค่ยืนเฉยพี่ไปบอกเขาเลยเขาบอกพี่น้องเขายืนเฉยตรงนั้นมันที่อยู่เหรอน้องเขายืนเฉยตรงนั้นมันที่อยู่เหรอฮะเอาแล้วมันที่อยู่ไหนไอ้พวกระยับฮะมึงเนี่ยตัวดีมากันเนี่ยมึงเนี่ยเฮ้ยนี่มึงดูเขาใช่ไหมดูเขาตลอดใช่ไหมใช้มาเดี๋ยวกูตบไอ้สัตว์มึงใช้มาเดี๋ยวกูตบจะใช้ไหมตีนยำหน้าเลยมาไปไปจากบริเวณนี้
ออกไปตำรวจกดดันมันออกไปตำรวจกดดันมันออกไป
ไม่งั้นก็ทะเลาะกันอีกนะครับเอางี้ ให้ผมเก็บของได้ไหม ก็อย่ามายุ่งผมผมเก็บของแล้ว
เลิกเลยเลิกเลยพวกมึงต้องเลิกพวกมึงต้องเลิกไปเลยไอ้สัตว์เฮ้ยคนไทยที่ไหน คนไทยไม่ต้องไปเจ็บลูกในหลวง
ผมขอเวลาครึ่งชั่วโมงจะเก็บของ เก็บของ
อะไร อะไร
จะเก็บของ ขอเวลาครึ่งชั่วโมง เก็บของ ฟังรู้เรื่องไหม ครึ่งชั่วโมง จบนะ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงเก็บของ โอเค ขอบคุณอ่าเพื่อนๆครับที่เก็บของครับ
ตรงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มันต้องมาทำให้อะไรให้มัน
เหี้ย
น้องเห็นไหมเราต้องออกมาเยอะๆ